ของจังหวัดชุมพรสถานการณ์ผู้สูงอายุเนี่ยก็คือเข้าภาวะผู้สูงอายุตั้งแต่ปี 2548 แล้วครับ คิดเป็นร้อยละ 19 นะครับ คือเป็นอันดับหนึ่งของเขต 11 แล้วก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยของระดับประเทศครับ สำหรับจุดเด่นการดำเนินงานผู้สูงอายุของจังหวัดชุมพรนะครับ ก็มีรูปแบบการดูแลที่เรียกว่า SAIL Model มี screening มี Aging Club นะครับ มี Long Term Care แล้วก็ End of Life Care
สำหรับกลยุทธ์ที่เราใช้ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุนะคะ จังหวัดชุมพรเราเนี่ยเราใช้ SAIL Model นะคะในการวางรูปแบบตรงนี้นะคะ ย่อมาจากคำว่าตัว S ตัวแรกนะคะก็คือ Screening เป็นการคัดกรองสุขภาพของผู้สูงอายุ เราก็จะแบ่งผู้สูงอายุออกเป็น 3 ประเภท ก็คือกลุ่มติดสังคม ติดบ้านแล้วก็ติดเตียงนะคะ ตัว A ก็คือ Aging Health Club การดูแลผู้สูงอายุกลุ่มติดสังคม เราก็จะส่งเสริมให้เขาเนี่ยมีการรวมตัวกันนะคะในรูปแบบของชมรมผู้สูงอายุ หรือโรงเรียนผู้สูงอายุ และก็ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพของผู้สูงอายุนะคะ ในส่วนของตัว L Long Term Care นะคะ Long Term Care เนี่ยจะเป็นระบบที่ใช้ดูแลผู้สูงอายุในกลุ่มติดบ้าน แล้วก็กลุ่มติดเตียงนะคะ อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเลยก็คือตัว E นะคะ End of Life Care ระบบนี้จะเป็นระบบการดูแลผู้สูงอายุระยะสุดท้ายนะคะในกลุ่มของติดเตียงระบบนี้เนี่ยจะเป็นระบบการสนับสนุนให้มีธนาคารกายอุปกรณ์นะคะ แล้วก็การส่งเสริมให้ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเราเนี่ยมีความรู้ในการดูแลระยะสุดท้ายทั้งในสถานบริการนะคะ และในชุมชน สำหรับความภาคภูมิใจในผลลัพธ์ของการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุนะคะ ตัวแรกเลยก็คือเรามีผู้สูงอายุนะคะที่ได้รับการคัดกรองพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์เนี่ยค่ะมากกว่า10%และผู้สูงอายุที่ได้รับการคัดกรองเนี่ยค่ะมีพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์นะคะร้อยละ 91.91 และผลการดำเนินงานอีกตัวหนึ่งก็คือผู้สูงอายุนะคะที่ได้รับการคัดกรอง ประเมินภาวะพลัดตกหกล้มและก็สมองเสื่อมเนี่ยค่ะได้รับการดูแลส่งต่อเข้ารับการดูแลในคลินิกผู้สูงอายุนี่ค่ะ 100% เลยค่ะการดูแลผู้สูงอายุระยะยาวในชุมชนผ่านเกณฑ์นะคะ จังหวัดชุมพรมีการขับเคลื่อนนะคะ และผลลัพธ์ของการดำเนินงานเนี่ยนะคะ มีตำบลนะคะสมัครเข้าร่วมโครงการเนี่ย 98.57 ผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงนะคะ ได้รับการดูแลตาม Care Plan ร้อยละ 96.34 ค่ะ
จังหวัดชุมพรก็นำร่องจังหวัดต้นแบบผู้สูงอายุนะครับคือเป็นโมเดลนำร่องของเขต 11 เราก็ได้รับรางวัลคุณภาพระดับเขตนะครับในเรื่องของวัดส่งเสริมสุขภาพนะครับคือได้ต่อเนื่องมานานแล้วนะครับซึ่งปีล่าสุดนะครับก็ปี 2563 เนี่ยก็วัดพระบรมธาตุสวีนะครับได้รับรางวัล นี้นะครับแล้วก็ ในระดับเขตของวัดส่งเสริมสุขภาพอีกปี 2564 ก็คือวัดหงส์ปิยารามอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับนวัตกรรมในการดูแลผู้สูงอายุจังหวัดชุมพรเราก็ได้รางวัลชนะเลิศนะครับนวัตกรรมดูแลผู้สูงอายุระดับเขตนะครับก็คือกางเกงผ้าอ้อมทำจากหลอดเพื่อป้องกันแผลกดทับเป็นรางวัลของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพันวานครับอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรล่าสุดนี้นะครับจังหวัดชุมพรเราก็ได้รับรางวัลตำบล Long Term Care ดีเด่นนะครับของระดับเขตนะครับ ก็คือรพสต.บ้านอ่าวมะม่วงอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรครับ
ปัจจัยแห่งความสำเร็จในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือผู้บริหารเนี่ยให้ความสำคัญในการดำเนินงานนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะคะ ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ซึ่งท่านเนี่ย ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยท่านดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะอนุกรรมการพัฒนาระบบบริการ หรือที่เรียกว่า Service Plan สาขา Long Term Care ด้วยค่ะ เราใช้กลยุทธ์การดำเนินงานโดยใช้ cell model นะคะมาอย่างต่อเนื่องและจังหวัดชุมพรนะคะ เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุนะคะ คุณหมอพรวนัทแสงสุรีนะคะ ซึ่งเป็น แพทย์จากโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ ก็จะมาเป็นทัพหลวงในการขับเคลื่อนงานผู้สูงอายุ โดยท่านเนี่ยนะคะ สละเวลานอกเวลาราชการนะคะ มาถ่ายทอดองค์ความรู้ในการดูแลผู้สูงอายุให้กับแพทย์จากโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งนะคะ โดยใช้ระบบซูมนะคะ นอกเวลาราชการอีกด้วยค่ะ
คือผมเองเนี่ยนะมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน ผมถือว่าทุกคนคือพี่น้องผมคือครอบครัวผม งบประมาณต่างๆที่เราทำเนี่ย เกิดจากการที่ว่าผมลงพื้นที่ ลงไปเห็นปัญหาแล้วมาคิดผมจะลงไปดูด้วยตัวผมเอง เพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ย ผมจะตัดสินใจเลยเรามีชุมชนช่วยชี้เทศบาลเมืองชุมพรเราลงไปช่วยเหลือเรามีภาคีหลายๆหน่วยงานมาร่วมกัน ในการที่จะดูแลคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้มีสุขภาพที่ดี เราก็มีการตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับซึ่งเราเปิดไปทั้งหมด4รุ่นแล้วเรามีการเชิญชวนให้ผู้สูงอายุออกมาทำกิจกรรมกับเรานะครับคือเราต้องการให้เขาเนี่ยมีความสุขเราไม่อยากให้เขาอยู่บ้านเทศบาลมีการสร้างศูนย์ฟื้นฟูผู้สูงอายุมีการคัดกรองสำหรับผู้สูงอายุที่พลัดตกหกล้มนะครับที่จะเข้ามาให้เราเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็เข้าไปกายภาพเราก็มี พวก caregiver นักกายภาพ ของเทศบาลเมืองชุมพรที่จะเข้าไปรับเข้ามารักษา มาฟื้นฟูร่างกายเราก็จะส่งไปที่คลินิกของโรงพยาบาลชุมพรเพื่อให้โรงพยาบาลชุมพรได้ดูแลต่อจากเรานะครับเรามีโครงการธารบำบัดมาที่นี่นะครับเราจะมีนักกายภาพคอยแนะนำว่าควรจะใช้เครื่องมือประเภทใดในการที่จะฟื้นฟูสุขภาพนะครับ เราเห็นปัญหาของผู้ป่วยติดเตียงแล้วเรามีรถกู้ชีพเนี่ยไปรับมาเสร็จแล้ว เราก็ดูแลเขาให้เขาทานอาหารร้อนๆกินกับข้าวร้อนๆกินข้าวร้อนๆแล้วหลังจากนั้นเราก็ให้ยาเขาทานพอตอนเย็นเนี่ยเราก็เอารถกู้ชีพหรือรถรางของเราเนี่ยไปส่งที่บ้านไอ้นี่เราทำอยู่อย่างเงี้ย เพื่อต้องการที่จะ แบ่งเบาภาระแล้วก็ต้องการให้ผู้ป่วยติดเตียงเหล่านี้เป็นผู้ป่วยที่เขารู้สึกว่ามีคนเอาใจใส่เขามีคนดูแลเขานี่คือศูนย์ฟื้นฟูผู้สูงอายุที่เราทำอยู่นะครับสำหรับผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเราก็มีโครงการลงไปให้กำลังใจอยู่แล้วลงไปเยี่ยมนะครับจะลงเข้าไปดูแลว่ามีอะไรที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือ ให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเราก็ตั้งงบประมาณในการจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆที่จะช่วยเหลือสำหรับผู้ป่วยติดเตียง เทศบาลเมืองชุมพรก็มีโครงการ wristband นะครับที่เราจะดูแล ผู้ป่วย ที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยจะรู้เลยว่าผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยอัลไซเมอร์ท่านเนี่ยอยู่ไหนติดตามได้เช่นว่าผู้ป่วยท่านเนี่ยหกล้มแล้วผิดรูปเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนเลย แจ้งเตือนไปที่ในบ้านก่อนแล้วก็เสียงไปดังเตือนที่โทรศัพท์ของลูกหลาน แล้วจะมาดังที่ศูนย์วอลลุ่มของเทศบาลเมืองชุมพร มันจะดัง3ที่สำหรับเทศบาลชุมพรจะมีรูปของผู้ป่วยขึ้นเลยที่หน้าจอบ้านอยู่ไหนชื่ออะไรมีโรคประจำตัวอะไรบ้าง พร้อมกันนั้นเราก็จะส่งรถกู้ชีพเนี่ยไปรับโดยที่ว่าเรารู้เรามี GPS ว่าบ้านที่แจ้งมาเนี่ยอยู่ไหนนี่คือสิ่งที่เรากำลังดำเนินการอยู่ผมเองต้องขอบคุณนะครับทุกหน่วยงานขอบคุณอสม.ขอบคุณชุมชน ขอบคุณประธานชุมชนขอบคุณ ทางโรงพยาบาลที่ร่วมมือในการ ดูแลผู้สูงอายุในเขตเทศบาลชุมพร ถ้าเราไม่มีหลายๆหน่วยงานมาช่วยกันเนี่ยโครงการต่างๆก็คงจะไม่เกิดขึ้นนะครับผมเองต้องขอบคุณแทนผู้สูงอายุ
ครับก็เราก็อยากจะชื่นชม องค์กรท้องถิ่นหรือว่าหน่วยงานท้องถิ่นนะครับก็คือเทศบาลเมืองชุมพรนะครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองชุมพรเนี่ยท่านให้ความสำคัญในการดูแลผู้สูงอายุนะครับคือครบองค์ประกอบทั้งส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟูนะครับขอชื่นชมเลยนะครับในฐานะเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับงานของสาธารณสุขนะครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองเนี่ยท่านให้ความสำคัญมากท่านดูแลประชาชนคือการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยนะครับมันก็เท่ากับเป็นต้นทางกันเหมือนกับดูแลทั้งครอบครัวเพราะว่าผู้สูงอายุทุกๆท่านก็เป็นที่พึ่งพิงทางใจของทุกๆครอบครัวนะครับ